สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ TK Teen รายการที่รวบรวมเรื่องราวสาระความรู้นะคะ ไว้อย่างครบครันพร้อมกับความสนุกสนานค่ะ และในวันนี้โบลิ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกครั้งค่ะ เพื่อนๆคะในเดือนนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ก็ได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกขึ้นมาหลายงานเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งงานที่ถูกจับตามอง ก็คืองานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงของเรา เนื่องในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษาในปีหน้าค่ะ ตอนนี้ที่ทาง TK Park เนี่ยได้มีการจำลองงานนี้ขึ้นมาค่ะ ภายใต้ชื่องานที่ว่ามหัศจรรย์พันธุ์พฤกษ์ใครที่สนใจสามารถมาชมได้นะคะ ที่อุทยานการเรียนรู้เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น แปด ค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเพื่อนๆวัย Teen ที่รักการปลูกต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะคะ เพราะเป็นพันไม้หายากแล้วก็อาจจะไม่มีให้เราพบเห็นแล้วในทุกวันนี้ค่ะ พวกเขามีชื่อกลุ่มว่าชมรมเรือนเพาะชำคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือเรียกชื่อกลุ่มเก๋ๆว่าเนอร์เซอรี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เรือนเพาะชำวันนี้นะคะโบลิ่งได้นัดกับพี่ที่ปรึกษาชมรมเอาไว้ค่ะ
ถ่ายแล้ว
ให้พาเราทัวร์ที่นี่เลย สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนๆและนี่นะคะ ก็คือพี่หนุนพี่ปัทมาตั้งประดิษฐ์นะคะ พี่หนุนยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวโบลิ่งรบกวนให้พี่หนุนช่วยพาโบลิ่งทัวร์ให้ทั่วที่นี่เลยนะคะ
ครับผมได้เลยครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนเลยครับ คนนี้นะครับก็คือพี่บอยนะครับ ที่ปรึกษาชมรม
สวัสดีค่ะ
เรือนเพาะชำของเราอีกคนหนึ่งนะครับ
นี่น้องๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่เป็นน้องๆปีหนึ่งนะครับ แล้วน้องปีสองปีสามนะครับ เข้ามาช่วยงาน
ค่ะ ตอนนี้พี่บอยกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังเพาะเมล็ดสาทรครับ ซึ่งได้มาจากสถานีฝึกนิสิตคณะวนศาสตร์ จังหวัดนครราชสีมาครับ น้องโบลิ่งอยากทำไหมครับ
แล้วมันจะไม่ตายเหรอคะ
ลองดูก็ได้ครับ
ลองดูนะครับ
งีนใช้ได้ปะคะ
ใช้ได้แล้วครับ
มีคนเคยบอกว่าโบลิ่งเป็นคนมือร้อนนะคะ ปลูกต้นไม้แล้วจะปลูกไม่ขึ้น
อ๋อไอ้เรื่องมือร้อนนะครับ ก็มันเป็นแค่ความเชื่อของคนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกต้นไม้นะครับ คนมือร้อนหรือมือเย็นนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจนะครับ
อย่างนี้แล้วปักไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆโตนะลูกนะ
อ่า ขนาดนั้นเลย
เอาดินค่อยๆกบนะลูกนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่ๆคะพี่ๆมารวมตัวกันเป็นชมรมกลุ่มเรือนเพาะชำได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากตอนปีหนึ่งนะครับก็มีความสนใจทางด้านต้นไม้อยู่แล้วนะครับก็พอเข้ามาที่คณะนี้นะครับก็เป็นคณะวนศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับป่าไม้โดยตรงนะครับก็ทำให้ยิ่งสนใจมากขึ้นแล้วประกอบกับมีชมรมเรือนเพาะชำนะครับซึ่งเรือนเพาะชำนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะครับเราก็เลยได้เข้าไปร่วมในจุดนี้นะครับ
อืมและเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นี่คือเก็บมาจากในป่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยอยากรู้มากเลยทำไมถึงแบบไม่ปล่อยให้มันโตในป่าคะทำไมถึงต้องเอามันกลับมาปลูกทั้งๆที่ความจริงมันอยู่ในป่าของมันเนี่ยมันก็น่าจะเจริญเติบโตได้เองอยู่แล้ว
เพราะว่าบางทีนะครับการที่ปล่อยให้เมล็ดไม้เจริญอยู่ในป่านะครับอัตราการงอกก็จะเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าครึ่งๆนะครับถ้าสมมุติว่าเรานำมาปลูกนะครับแล้วมีการจัดการที่ดีนะครับเปอร์เซ็นต์การงอกของต้นไม้ก็จะขึ้นถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เป็นการช่วยไม่ให้มันสูญพันธุ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของการอนุรักษ์สายพันธุกรรมไว้นะครับ
อย่างนี้เวลาเราจะเข้าไปในป่าไปเก็บพันไม้นี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีการทำใบเบิกทางนะครับจากทางคณะนะครับแล้วก็ไปยื่นให้กับกรมป่าไม้นะครับอยู่ที่อยู่กระทรวงอุทยานนะครับและเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตามอุทยานต่างๆนะครับวิธีการเก็บพันไม้นะครับก็จะเก็บปริมาณเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อทำการศึกษาเท่านั้นนะครับ
อย่างเช่นต้นไม้อันนี้นี่เห็นบอกว่ากำลังศึกษาอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจะถ้าสังเกตดูนะครับว่าตัวอื่นก็จะเป็นตัวใบกว้างธรรมดานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฟิร์นใบมะขามธรรมดานะครับตัวนี้ก็เป็นข้าหลวงหลังลาย
อันนี้ก็เฟิร์นใช่ไหมคะ
อ่าครับเฟิร์นหมดเลยครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวซึ่งเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวก็ต้องขอเปิดหนังสือเช็คนะครับ ก็จะเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ครับก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการค้นหาข้อมูลเป็นการผจญภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
อืม อาจจะเป็นพันธุ์ใหม่ก็ได้ ที่นี่เขายังมีฐานทัพลับอีกที่หนึ่งค่ะเป็นที่ลับที่เอาไว้เก็บพันไม้แปลกๆแล้วก็พันไม้หายากนะคะแต่ว่าจะลับแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆและตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกที่หนึ่งค่ะซึ่งเป็นที่ลับเฉพาะของชมรมเรือนเพาะชำคณะวนศาสตร์ค่ะค่ะพี่หนุ่นคะที่นี่มีเก็บอะไรเอาไว้บ้างคะ
ก็ที่นี่นะครับก็จะเป็นไม้สะสมที่หายากนะครับจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับก็จะพามาดูไม้กินแมลงที่น่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือต้นหยาดน้ำค้างนั่นเองหยาดน้ำค้างหรือจอกบ่อวายครับ
จอบบวายนะคะ
ครับหรือน้ำค้างกลางเที่ยงนั่นเองนะครับ
นี่
ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นของออสเตรเลียนะครับเราเรียกว่าไบนาต้านะครับ
ทำไมนี่ต้องครอบไว้ด้วยอะคะ
อ่าจุดนี้ที่ครอบไว้เพราะว่ากันน้ำฝนนะครับเพราะว่าบางทีเขาจะต้องสร้างหยดขึ้นมานะครับเพื่อในการใช้ในการดักแมลงนะครับแล้วก็เราเลยต้องครอบไว้เพราะกันน้ำฝนไปโดนตรงหยดเขานะครับ
ไอ้นี่กินแมลงได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับกินแมลงครับ
มันกินยังไงอะคะมันไม่เห็นมีปากเลย
ก็จะมี ใบเหนียวๆนะครับแล้วเขาใบเขาก็จะม้วนก็มีสรรพคุณทางยานะครับตัวนี้ใช้แก้โรคเอ่อ ต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกเรื่องทางด้านน้ำเหลืองนะครับอย่างตัวนี้นะครับเราจะเรียกเขาว่าเขากวางตั้ง
อืมชื่อภาษาไทยนะคะชื่อว่าต้นกะหล่ำปีเขากวาง
อ่า เขากวางตั้ง อ้าวไม่ใช่แล้วครับเป็นไซฟ้าสีดาเรียกพันธุ์ว่าเขากวางตั้งนะครับเป็นไม้ทางภาคใต้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งทั่วโลกนะครับมีอยู่สิบแปดชนิดนะครับแล้วก็ทางคณะเราเนี่ยได้รวบรวมไว้ถึงสิบสี่ชนิดแล้วด้วยกันนะครับก็ยังเหลืออีกเพียงสี่ชนิดเท่านั้นนะครับที่เราจะรวบรวมต่อไป ตัวนี้นะครับก็เป็นไม้กินแมลงของไทยนะครับถ้าน้องโบลิ่งสังเกตดีๆเขาจะมีลายเราจะเรียกเขาว่า tiger
อันนี้เป็นปากมันใช่ปะ
ใช่ครับบางคนจะเชื่อว่าพอกินแมลงเสร็จแล้วฝาจะปิดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดนะครับซึ่งฝาจะเปิดอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วก็จะมี
แล้วมันไม่คอแห้งเหรอคะ
เขาจะมีต่อมน้ำหวานนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณฝานะครับแล้วก็แมลงเขาก็จะมาตอมนะครับแล้วก็ตกลงไปจะมีต่อมน้ำหวานอยู่นะครับแล้วก็จะมี เอนไซม์นะครับอยู่ภายในนะครับใช้ย่อยโปรตีนนะครับมาดูต้นกาบหอยแครงนะครับซึ่งตัวนี้เราก็ได้มีการนำเข้ามาจากที่แคลิฟอร์เนียนะครับ
อืมมีฟันด้วยค่ะเพื่อนๆ
ซึ่ง ใช่ครับตัวนี้ก็จะมี action ให้เราเห็นนะครับที่เพื่อนๆเคยดูในการ์ตูนนะครับหรือว่าไม่เป็นมาริโอก็ตามที่เขาเวลามีอะไรมาแหย่ข้างในเขาก็จะปิดนะครับ
อันนี้เห็นแดงๆข้างในเป็นแหลมๆอีกทีค่ะมันเป็นพิษปะคะ
อ่า ไอตัวแดงๆข้างในนั้นก็คือเป็น จุดรับสัมผัสของเขานะครับถ้าสมมติเราไปสัมผัสซ้ำกันนะครับเขาก็จะปิดนะครับ อ่า
อ๋อแต่ไม่มีพิษอะไร
ไม่มีพิษครับไม่มีพิษ ปิดไปแล้วนะครับ
หุบเร็วมากเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อต้นไม้ไปเลี้ยงนะครับก็อยากให้ศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆวัยรุ่นนะครับหรือวัย Teen นะครับลองหันมาปลูกต้นไม้ดูนะครับอยากให้ลองดูนะครับแล้วก็ลองใส่ใจกับมันแล้วก็จะรู้ว่าต้นไม้นั้นมีประโยชน์นะครับอย่างที่ผมมีสโลแกนอยู่ที่ว่าต้นไม้เป็นเพื่อนชีวิตนะครับดูดพิษแทนค่านะครับก็นี่เป็นสิ่งสำคัญ่มากนะครับแล้วก็สำหรับสโลแกนของชมรมเรานั้นก็คือเอ่อผู้คืนผืนป่าสู่แผ่นดินนะครับ
นี ค่ะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ได้ไปงานมหกรรมพืชสวนโลกเนี่ยไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะวันนี้เห็นไหมคะโบลิ่งได้นำสาระเรื่องราวแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆมากมายเลยมาฝากกันรับรองว่าเต็มอิ่มไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะกิจกรรมที่พวกเพื่อนๆชมรมเรือนเพาะชำทำกันเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะโบลิ่งเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ยังมีเยาวชนไทยที่รักและก็ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเอาใจใส่กับธรรมชาติเพื่อโลกของเราเริ่มต้นด้วยการปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยเพราะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆไปพบกับ art gallery รูปแบบใหม่ที่มีชื่อสุดแสนจะเก๋ว่าเวอร์ค่ะแต่ว่าจะเวอร์ยังไงนั้นรอติดตามชมกันช่วงหน้านะคะส่วนช่วงนี้ที่ไม่ต้องเดี่ยวค่ะนั่นก็คือการบำบัดด้วยหนังสือดีๆกับคุณหมอสติเฟื่องพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
อืม
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
อ่าสวัสดีครับ
อุ้ย
อ
สวัสดีค่ะคุณหมือ
ม
ขอปรึกษาคุณหมอนิดนึง หนูเนี่ยนะคะ
อือหือ
เป็นคนชอบกินฝรั่งมากค่ะ Happy Birthday ที่ผ่านมานะคะ คุณพ่อก็เลยซื้อต้นฝรั่ง
อืม
ไร้เม็ดให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ
อืม
พอเลี้ยงไปนานเข้า
มัน
นานเข้า มันก็ไร้ชีวิตนะคะ
อ๋อมันตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันตาย คุณหมอพอจะมี
อ้าว
หนังสือที่จะชุบชีวิตฝรั่งไร้เม็ดของหนูไหมคะ
ไอ้หนังสือชุบชีวิตเนี่ยผมว่าต้องไปถามแฮร์รี่พอตเตอร์นะแต่ว่า นี่คุณรดน้ำต้นไม้มันหรือเปล่า
รอสิคะคุณหมอถามอย่างนี้
บ่อยแค่ไหน
หนูเป็นคนมีความรับผิดชอบ
มันจะตายด้วยไหมฮะ
อาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
อาทิตย์ละครั้งนี่คุณต้นไม้มันก็ต้องกินต้องอยู่ต้องอาศัยใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ โอ้
แต่ในกรณีของคุณนะ
ค่ะ
คุณลืมรดน้ำต้นไม้เนี่ย มันก็ยังไม่เท่ากับ ไอ้คนที่มันตัดไม้ทำลายป่า
ใช่ค่ะคุณหมอ
ไอ้พวกนี้แหละครับนอกจากจะไม่ช่วยเหลือดูแลมันยังเอาต้นไม้พวกนี้
มาทำไมปะ
มาทำผลประโยชน์ส่วนตัวจนกระทั่งภูเขาเนี่ย มันร้อนไปหมดแล้ว
โอ้ ภูเขาหัวร้อนคุณหมอคะอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
ไอ้ฝรั่งไรเม็ดอะช่างมันเถอะค่ะ
อ่ะแล้ว
ไม่ต้องชุบชีวิตมาละมีหนังสือที่เราจะคุยกับต้นไม้ได้ไหมคะ ว่าอย่ามาทำร้ายฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะดูแลรักษามัน
ต้นไม้ปฏิวัติครับ
ต้นไม้ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ย พูดถึงเกี่ยวกับต้นไม้ถ้าเกิดมีชีวิตขึ้นมาเราทำไม่ดีไม่ร้ายกับต้นไม้มาเยอะแยะมากมายจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแล้วมันเกิดปฏิวัติขึ้นมาล่ะ
อืม ปฏิวัติ
ใช่ครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหแค่นึกก็น่ากลัวแล้วอะค่ะคุณหมอแล้วเราจะทำยังไงดีคะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณหมอบอกคะ
อืม ลองคุยกับต้นไม้ผ่านหนังสือนี้ดูสิครับ
อ่านจบแล้ว
อือ
หนูก็จะบอกเพื่อน
เพื่อน
บอกพ่อ
บอกพ่อ
บอกแม่
อ่ามาม่า
เราทุกคนก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ช่วยกันกู้โลก
อืม
ให้โลกกลับมาเขียวขจีเหมือนเดิม
โอ้เขียวปีเลย